เอาละครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยบอกเลยครับว่าผมเนี่ยจะมาล่าคนในเซิร์ฟนี้ครับ แต่ว่าถ้าเราจะไปล่าเฉยๆเนี่ยมันก็ไม่มันใช่ปะนี่ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่นแบบว่าชีวิตเดียวครับ ถ้าตายนี่คือจบเลยนะวันนี้เนี่ย แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเราจะตายปะ และก็ร่วงไป เดี๋ยวมาดูครับว่าผมวันนี้เนี่ยจะตายท่าไหนนะ จะโดนบ้องหรือว่าจะโดนรูดอะไรยังไงเนี่ย เดี๋ยวมาดูกัน แต่เดี๋ยวก็เพิ่งลงมาเลยครับ แต่ก็ลงมาก็ตามสภาพเลย แล้วก็มีแบบมีปืน เอ็ม โฟร์ ให้ต่อยอดเนี่ย ตอนนี้ก็เราก็ล่าได้เลย แต่ก็ได้มาแล้วครับ นี่เรายิงคนฟาร์มได้มา เดี๋ยวมาเก็บของแป๊บหนึ่ง ไป บอกเลยครับว่าวันนี้เนี่ยเราต้องแบบต้องมีชีวิตให้รอดนะ ถ้าตายนี่คือจบเลย ไปจ้า เดี๋ยวจะลองบินไปไอ้นี่ดูครับ บินไปท่าเรือนะ อันนี้ก็ไม่ค่อยมีคนครับให้โจรเนี่ย เดี๋ยวไปท่าเรือกัน นี่ บอกเลยครับว่าถ้าผมตายนี่คือจบจริงนะ เดี๋ยวจะเล่นยังไงก็ได้ครับให้ไม่ตายวันนี้เนี่ย ไม่รู้ว่าจะรอดเปล่า แต่ก็พุ่งไปแล้วจ้า เดี๋ยวไปท่าเรือกัน เฮ้ย แล้ว airport ครับมีคนวิ่งอยู่นะ และก็ร่วงไป ในเซิร์ฟนี้ผมว่าคนน่าจะน้อยๆอ่ะ ไม่ไปท่าเรือมาก็ไม่เจอคนเลยครับ แต่ก็ มา airport ก็เพิ่งเจอคนนะ แต่ก็เก็บมา ตอนนี้เจอเฟืองแล้วก็เจอแผ่นเหล็กนี่คือต้องเก็บเลยนะ เพราะว่าผมก็จะทำเครื่องร่อนครับ ตอนนี้ก็ต้องวิ่งมาเนี่ย นี่ แล้วนี่กล่องอะไรวะเนี่ย โอ้ยหูย เซิร์ฟนี้มีของม่วงเลยว่ะ บอกเลยว่าเดือดแน่วันนี้เนี่ย เพราะว่าของแต่งสีเลยนะ เฮ้ย และก็ร่วงไป และบอกเลยครับว่าตอนนี้มีแค่เซตเหล็กนะ แล้วใส่เซตม่วง ไม่ใช่เซตม่วงเด็ของแต่งม่วง บอกเลยว่าเดือดแน่ เพราะว่ามันจะยิงแรงมากครับ นี่ หลายคนนี้เป็นอะไรบ้าง เอ เค แล้วก็ เอ็ม โฟร์ ครับ โอ้โห ระเบิดถังนี่คือหลายลูกเลย เก็บมาครับ แล้วดูดิ ส่วนมากคนแค่จะมีแค่แบบ มีแค่เซตเหล็กนะ เซตหายน่าจะหายากมากครับ แต่ว่ามาเราก็ได้มาละ นี่ เวลาต่อครับ ข้างหน้าเราครับ มีคนวิ่ง อะไรก็คนเดียว ร่วงไปพ่อหนุ่ม นี่ผมต้องหาเซตไฮก่อนว่ะ ไม่รู้ว่าจะมีเปล่า ผมยังใครไปนี่คือมีแต่เซตเหล็กครับ ผมว่าน่าจะหายากนะ เฮ้ย เดี๋ยวเก็บของแป๊บ ตอนนี้มีเสียงปืน เราได้ เอ็ม โฟร์ มา นี่ดูดิ คนนี้ก็ไอ้นี่ครับ มีแค่เซตเหล็กนะ ผมว่าวันนี้ก็น่าจะใส่แค่ได้แค่นี้เนี่ย มันก็น่าจะหายากครับ เดี๋ยวไปตามเสียงปืนนะเมื่อกี้ก็มีเสียงปืนมาจากทางนี้เนี่ย เผื่อว่าจะมีของดีๆแต่เซิร์ฟนี้ก็มีแบบมีปืน craft ด้วยครับและปืนมันก็น่าจะแรงมากอ่ะ เดี๋ยวมาหาดูครับว่าจะเจอบ้างวันนี้เนี่ย มาแล้ว และก็ร่วงไป อันนี้ก็แบบยิงไปแล้วก็หาปืนเทพไปด้วยนะ แล้วก็ได้ เอ เค มา แล้วก็เสื้อเหล็กครับ แต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยก็มีเสียงปืน เอ็ม โฟร์ นะ แล้วคนที่ผมยิงไปก็มีแค่ปืนในนี่เนี่ย มีแค่ เอ เค เฮ้ย ตรงนี้มีคนครับและบ้านนี้ก็มีเสียงเท้า แสดงว่าสองคนสินะ ผมเข้าไปนี่คือจะโดนอะไรไปเนี่ย โอ้โหแล้วทางตรงอย่างนี้อยู่นี่แน่ครับ นี่ไงเราดักยิงเราเลย แต่ก็ดีครับที่ยิงไม่โดนนะ เก็บมาครับเดี๋ยวเราก็จะไปเล่นอีกคนนึง เมื่อกี้ก็มันแบบมันอุดบ้านต่อหน้าผมเลยอะเดี๋ยวว่ามันน่าจะเรทอยู่นะ ว้าเดี๋ยวเจอกัน บ้านนี้ใช่ปะ ตอนนี้เราก็ยิงได้ระเบิดถังเมื่อกี้ก็หลายลูกมากครับ แล้วก็นี่เจาะได้นะ มาครับเดี๋ยวเจาะเลย นี่ตอนนี้ก็เป็นแค่ผนังผนังไม้ สี่ลูกพอ โอ้ย เอ้า อย่าบอกว่าเซิร์ฟนี้มัน raid แบบใช้ระเบิดเยอะนะ โห แสดงว่าคูณสองครับจากปกตินี่สี่ลูกก็น่าจะเป็นแปดลูกนะ โอ้โห โอ้โหหลายลูกจริง โอ้ย ไหนวะเนี่ย โอ้ย ร่วงไปพ่อหนุ่ม โอเค เอาว่า ผนังไม้เธอก็แปดลูกนะ น่าจะเป็นเซิร์ฟที่แบบว่า raid ยากครับน่าจะใช้ระเบิดเยอะ แต่ก็ไม่ต้องห่วงครับเรามีเป็นร้อยเลย โอเค และตู้บิวโอ้ย มาครับ นี่ตอนนี้อย่างเดียวครับไม่เอาบ้องพอ ถ้ามีบ้องมานี่คือยังไงก็ร่วงครับ และเราก็ชีวิตเดียวด้วยนะวันนี้เล่นยังไงก็ได้ครับไม่ให้ตายเนี่ย แต่ว่าถ้าตายมาคือจบเลย สิ่งเดียวที่เราต้องระวังก็คือบ้องครับ นี่มีอะไรบ้าง อันนี้ผมยังไม่มีเครื่องร่อนเลยครับโอ้โห มีของทำมะเนี่ย คนเดียว เอาว่า แล้วไอ้นี่ก็เฝ้า airdrop อยู่ครับดูดิ แล้วปืน เอ็ม โฟร์ ด้วยโอ้ยใจเย็น มา คนเดียวครับ โอ้ย แล้วก็ชุบมาครับมาดิ แล้วก็ย่องไปแบบเนียนๆ ตอนนี้ขออย่างเดียวครับขอให้เจอปืนเทพเนี่ย ผมยิงไปก็ยังไม่เจอนะ นี่ ขอให้ปืนเทพแล้วกัน และก็ซ้ำไป มีปะ แล้วก็ปืนทั่วไปครับ เซิร์ฟนี้มันก็มีครับปืนเทพอะไรก็กรอบเทพเนี่ย แต่ก็ น่าจะไม่เจอครับมีแต่ของทั่วไปเลยเนี่ยวะ แต่ระหว่างนี้ก็มารอ airdrop เปิดแล้วกันครับเผื่อว่าจะมีของดีๆมานะ ตอนนี้ไม่มีใครมาเลยว่ะ และเซิร์ฟก็อย่างเงียบเลย ไม่รู้ว่าคนแบบไปเล่นแถวไหนกันนะมันก็มีแบบมียิงกันอยู่ครับ แต่ว่า airdrop นี่คือไม่มีใครมาเก็บมาเลย แต่เราก็เก็บมานะถือว่าของฟรี นี่ เซิร์ฟน่าจะเงียบจริง เฟิบโอ้โหยแล้วของอะไรวะเนี่ย ของโคตรดี มา เดี๋ยวไปต่อครับผมนึกว่าเปิด airdrop มาก็จะได้แต่แบบของดีๆอะไรงี้โอ้โห มา เอาว่า ไอ้นี่มันจะเล่นผมนะ ผมขับมอเตอร์ไซค์อยู่ดีๆก็มาเปิดเรา จังหวะนี้ต้องเปิดสักหน่อยแล้ว มาไหม แล้วก็ร่วงไปอะไรวะเนี่ย อ๋อ เอ็ม โฟร์ กระบอกเดียวครับ ผมขับรถอยู่นะก็เห็นแบบมายิงเราเนี่ย นึกว่ามีของดี ไปไปต่อครับตอนนี้ผมก็ขับมอเตอร์ไซค์เลยก็หาล่าอยู่นะ แต่ก็ไม่ค่อยเจอคนเลยครับไม่รู้ว่าต้องไปแถวไหนเนี่ย เดี๋ยวลองไปดูเรื่อยๆแล้วกัน ข้างหน้าเราคนเดียว และก็ร่วงไป มันเข้าในบ้านมาน่ะ ไม่รู้ว่าเป็นเจ้าของบ้านเปล่านะ สายยิงได้ครับ อยู่ปะ สวย โอเค แต่ว่าได้ของอยู่ แล้วมีของอะไรบ้าง โอ้โห ตอนนี้ผมยิงไปก็มีแต่ของทั่วไปเลยครับ อยากได้พวก ซี โฟร์ อะไรอย่างงี้เนี่ย เราจะได้ไป raid บ้านนะ แต่ก็มีแต่ของทั่วไปเลย มา เดี๋ยวก็จะไปค่ายโจรครับ ตอนนี้ก็มี airdrop ตกนะ แล้วก็ไปเก็บแอร์แป๊บหนึ่ง เผื่อว่าจะเจอแบบคนตึงๆอะไรงี้ จังหวะนี้คือเงียบสนิทเลยครับ หันไปทางไหนก็ไม่เจอใครเลย และคนในเซิร์ฟก็ผมว่าน่าจะเยอะอยู่นะ แต่ว่ามันไม่น่าจะมาเก็บแอร์กันอะ ไม่รู้ว่าไปเล่นแถวไหนกัน นี่ เมื่อกี้ก็ปล่อยแอร์ครับ ไม่มีใครมากดผมต้องกดเองเลย ตอนนี้มีตัวเนียนว่ะ อยู่ข้างล่างเรานะ เดี๋ยวเราก็มายิงแบบเนียนๆ นี่ไง ตัวเนียนแล้วก็ยิงไป เฮ้ย ใจเย็น ไม่มีแล้วใช่ปะ ก่อนจะเก็บของก็ดูให้ดีด้วยครับ เดี๋ยวเราก็จะโดนรูดเอานะ เพราะว่าถ้าเราตายนี่คือจบเลย ผมจะเล่นจนกว่าที่ผมจะตายนะ วะ โอ้โห ของแค่นี้เองวะ ไปครับ เดี๋ยวเราก็ไปต่อนะ เดี๋ยวไปหาล่าพวกที่แบบว่ารวยๆกันน่ะ แต่ก็ต้องหาก่อนครับ ไม่รู้ว่าอยู่แถวไหนเนี่ย เฮ้ย เอาว่า แล้วผมจะทันปะเนี่ย ตอนนี้มันจะพุ่งอยู่นะ มันขึ้นไปเลยครับ ไม่รู้จะทันป่ะ โอ้ย แล้วก็ร่วงไปครับ ทันอยู่นะ เอาเว้ย อยู่ไหน นี่ มาดูครับว่ามีของอะไรบ้าง แล้วก็ เอ็ม โฟร์ ของแต่งม่วงครับ แล้วก็ของทั่วไปเลยนะ แต่ว่าคนในเซิร์ฟนี้ก็ใช้แต่แบบเกราะไอ้นี่จริงอะ เกราะเหล็กเนี่ย ยังไม่เจอไอ้เกราะไฮเลยครับ หายากจริง ผมว่ามันน่าจะ drop แค่เกราะเหล็กนะตอนตอนนี้เนี่ย มา เดี๋ยวไปต่อครับ ตอนนี้บอกเลยว่าผมบินรอบเกาะเลย เผื่อว่าจะเจอคนนะ แล้วก็ไปเรื่อยๆครับ เอาว่า และบ้านนี้ก็มีเจ้าของด้วย อย่างนี้เราก็ต้องเรียกออกมาครับ แล้วก็มาจอดเล่นๆนี่ ออกมา ถ้าอยู่ในบ้านอย่างนี้เนี่ยของดีแน่นอน แล้วมีคนมาเรดอย่างนี้ต้องออกมาแน่ครับโอ้ย มาแล้วใช่ปะ แล้วทำไมเมื่อกี้เหมือนกับเสียงกลเบาเนี่ย โอ้ย ถามจริง มีปืนแค่นี้จริงดิ โอ้โหอะไรก็ฟาร์มมานครับ ระเบิดถังหนึ่งลูกอ๋อ มาไปต่อครับตอนนี้ก็เจอคนก็มีของแค่นี้เองเนี่ย แล้วก็ปล่อยไว้นะ ผมจะทันไหมเนี่ย เมื่อกี้มันมีคนกดแร่แถวนี้ครับกดแร่ใหญ่เนี่ย ไม่รู้ว่าจะมาทันเปล่า โอ้ยเสียงเท้า คนนี้ชัวร์ครับมา และก็ร่วงไป เดี๋ยวมาดูของกันครับว่ามีของดีเปล่า นี่ เอ็ม โฟร์ อะไรก็โอ้โห แต่ก็ได้ไททาเนียมมาอยู่ครับ แต่ของแค่นี้เองเนี่ย อันนี้ผมอุตส่าห์ขับรถมานะเห็นมีคนกดแร่ใหญ่ครับ มาไปต่อ ตอนนี้ล่ายาวๆแล้วก็ขับรถจี๊ปอยู่นะ ตรงไหนก็มีคนแล้วก็ไปตรงนั้นเลยครับ เอาว่า คนนี้จะมีระเบิดปะ ตอนนี้บ้านนี้โดนเรดอยู่นะ แต่ก็มีหนึ่งเสียงเท้า แล้วก็ข้างนอกก็มีด้วยครับโอ้ย และก็ร่วงไป ไปดูของกันครับ จังหวะนี้ต้องมีปืนเทพเลยวะ โอ้โห แล้วก็ปืนทั่วไปว่ะ และระเบิดก็ ระเบิดก็ไม่มีด้วยครับโอ้โห เห็นคนเรดนี่คือนึกว่าจะมีของดีนะ วะของก็ทั่วไปครับเหมือนเดิม ไม่รู้ว่าพวกรวยนี่อยู่แถวไหนกันนะ มาแล้วก็วันนี้ครับผมเล่นมายังไม่ตายเลย แต่ก็เดี๋ยวเราก็แจกของดีกว่านะ อันนี้ก็มีพวกน้องคนไทยอยู่ในเซิร์ฟนี้ครับ แล้วก็ให้ดีกว่า นี่เพราะว่าวันนี้เนี่ยผมก็ล่าไปทั่วครับแล้วก็ไม่ตายสักทีหนึ่ง แล้วก็ไม่เจอคนที่แบบว่ามีของดีๆด้วยเนี่ย แต่ของส่วนมากที่ผมได้มาก็น่าจะเป็นแค่ปืนครับเพราะว่า ผมน่าจะเก็บมาแค่นี้เนี่ยแล้วก็หลายกระบอกอยู่นะ แต่ก็ตามนี้เลยครับผมเล่นมาวันนี้เนี่ยเป้าหมายเราคือแบบว่าเล่นจนกว่าที่กว่าจะตายนะแต่ก็ไม่ตายครับก็ตามนี้เลยแล้วก็ฆ่าตัวตายเองดีกว่านี่ มาเดี๋ยววันนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันครับสำหรับเซิร์ฟนี้คนก็ไม่ค่อยเยอะมากครับแล้วก็หาล่าอย่างนี้ก็พอล่าได้อยู่โอเคครับเดี๋ยววันนี้ก็ไปก่อนแล้วกันนะไว้เราก็เจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนไปละ